จากเดิมสาม
เกม
สามคนต่อหนึ่งเกม
ใช
ใช่
ให้เป่ลี่ยนเป็นห้าคนต่อหนึ่งเกม
ครับ
ใช่ อ๋อ ทาง ไอ เอฟ เอ บียืนยันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎคือ
ครับอ๋อ
law of the game ก็คือหมายถึงกฎกติกาฟุตบอลที่ใช้กัน
ครับ
อืม
อย่างเป็นสากลทั่วโลกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนกฎชั่วคราวก็คือเรื่องของการเปลี่ยนตัวครับจะอนุญาตให้เปลี่ยนได้ถึง
ฮะ ครับ
ห้า คนต่อหนึ่งเกม
จากเดิมสาม สามคนต่อหนึ่งเกม
ใช
ใช่
ให้เป่ลี่ยนเป็นห้าคนต่อหนึ่งเกม
ครับ
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่ว่าแต่ละลีกจะรับรองกฎนี้ไหมแต่ทางฟีฟ่าเขาอนุโลมให้แล้ว
ใช่
ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าตอนนี้บุนเดสลีกาน่าจะเป็นกลุ่มแรกที่จะใช้สิทธิ์นี้หรือว่า
อ่า อืม
ครับ
ใช้กฎนี้ได้
ครับ
คือเมื่อ ไอ เอฟ เอ บี ออกมาบอกว่าคุณเปลี่ยนได้ ห้า คนนะ นั่นแปลว่าคุณเปลี่ยนได้เลยนะ
ฮะ
อืม
ครับ
เออแต่ว่ารู้สึกมันจะมีกฎยิบย่อยแต่ละทีมเนี่ยก็คืออนุญาตเปลี่ยนได้ ห้า คนใน หนึ่ง เกม
อ่า
แต่ว่าจะมีโอกาสเปลี่ยนตัวได้แค่
อืม
สาม ครั้งเท่านั้น ไม่นับรวมถึงการเปลี่ยนตัวช่วงพักครึ่งเวลา
อ่า ครับ
คือ ห้า คนก็จริงแต่คุณเปลี่ยนได้แค่ สาม หน
อืม
อ่าใช่ใช่
ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเปลี่ยนทีห้า ห้าครั้ง
อืมอืม
อ่าครับ
เพราะมันจะทำให้เกมชะงักลงเยอะ
ก็เป็นการถ่วงเวลาอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ เพราะว่าตามกฎแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าคุณเปลี่ยนตัวหนึ่งครั้ง กรรมการเขาจะทดเจ็บเลย
ทดสามสิบวินาที
สามสิบวินาที
ครับครับ
อืม
เขาจะบวกเลยทันที ไม่ว่าคุณจะเดินช้าเดินเร็วทำเป็นอ้อยอิงอะไรเงี้ยเขาจะบวกเวลาเพิ่มทันทีเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนตัวเพื่อถ่วงเวลาจริงๆมันไม่ได้ช่วยอะไร
อืม
เพราะเขาจะบวกเวลาเพิ่มอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืม
นะครับ ทีนี้เขาก็ออกกฎมาว่าถึงจะเปลี่ยนได้ห้าคน แต่คุณเปลี่ยนได้แค่สามครั้งนะ
เปลี่ยนได้แค่สามครั้ง
ก็คือต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่งสองคนสามคนอะไรก็
เออ
อ่
ว่าไปอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนช่วงพักครึ่งเวลาไม่นับ
า
อืม
ถือว่าไม่นับนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็ทั้งสองทีมหากเปลี่ยนตัวพร้อมกันก็จะถูกนับเป็นหนึ่งในสามครั้งสำหรับแต่ละทีมด้วย
อืม
นะครับ แล้วก็เนี่ยหากโควต้าเปลี่ยนตัวยังเหลือหลังจบ เก้าสิบ นาทีก็จะถูกยกยอดไปใช้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ในกรณีถ้าเป็นเกมน่าเป็นบอลถ้วย
อืม
อ๋อฮะฮะ
นะครับ แล้วก็กรณีที่รายการใดอนุญาตให้มีการเปลี่ยนตัวเพิ่มเติมในช่วงต่อเวลาพิเศษ แล้วก็อะไรวะ
เพิ่มได้อีกหนึ่งครั้ง
อ่านะฮะเป็นหก
อ่า
อ่า
คนในเกมนั้น
ก็เป็นหกคน
อ๋อเพิ่มได้เป็นหกคน
ใช่
อ่า
ก็ประมาณนี้
และอีกหนึ่งช่องทางค่ะกับ YouTube The Red War Show นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ